สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวทางการปฏิบัติธรรมที่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากวิทยานิพนธ์ที่ศึกษาคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ
ครับ ท่านเป็นพระอาจารย์สายวัดป่าที่คนเคารพนับถือกันมากนะครับ แนวทางของท่านก็มีเอกลักษณ์ที่ น่าศึกษาทำความเข้าใจจริง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะวันนี้เราจะเน้นทำความเข้าใจหลักสำคัญ2อย่างเลย คือสมถกรรมฐานหรือการทำจิตให้สงบกับวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญปัญญาในแบบของท่าน
ๆ ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจดูว่า เอ๊ะ อะไรคือหัวใจหรือว่าแก่นของสายปฏิบัตินี้
โดยเฉพาะจุดเริ่มที่ท่านเน้นอย่างการบริกรรมพุทโธ แล้วก็การพิจารณาร่างกายว่ามัน นำไปสู่ความเข้าใจธรรมะลึกซึ้งได้ยังไงกันนะคะ
ได้ครับ ก่อนจะเจาะไปที่แนวของหลวงปู่มั่นเลยเนี่ย เราอาจจะปูพื้นฐานกันนิดนึงก่อนไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องสมถะวิปัสสนาในภาพรวม
ดีเลยค่ะ เอาแบบกระชับกระชับนะคะ
ครับ ก็คือในการปฏิบัติกรรมฐานสายเถรวาทเนี่ย หลักๆ ก็มีสองส่วนนี้แหละครับ สมถะกับวิปัสสนา
ค่ะ อย่างสมถกรรมฐานนี่เป้าหมายหลักก็คือให้จิตสงบนิ่งใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามีเครื่องมือช่วยเยอะแยะเลยที่อ่านเจอมีต้อง40อย่างเนี่ย
ใช่ครับ พวกกสิณอานาปานสติอะไรพวกนั้น เป้าหมายก็เพื่อให้จิตมันนิ่ง จดจ่ออยู่กับสิ่งเดียว หรือที่เรียกว่า เอกัคคตา
อือหือ ซึ่งพอนิ่งมากๆก็อาจจะเข้าสู่ความสงบระดับลึกที่เรียกว่าฌานได้
ถูกต้องครับ เป็นการพักจากกิเลสไปชั่วคราว แต่ยังไม่ได้ถอนรากถอนโคนมานะฮะ
อ๋อ ค่ะ แล้ววิปัสสนากรรมฐานล่ะคะ ต่างกันยังไง
วิปัสสนานี่จะเน้นใช้ปัญญาล่ะครับ คือใช้ความคิดพิจารณาให้เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ อย่างเช่น รูปนาม ขันธ์ห้า อายตนะ 12
เพื่อให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็เข้าใจอริยสัจสี่
ใช่ครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือ ดับทุกข์เข้านิพพานไปเลย
พอเห็นภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่แนวทางของหลวงปู่มั่น จุดเด่นที่สำคัญคือ ท่านมีจุดเริ่มต้นที่ แบบว่าชัดเจนเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ ท่านจะเน้นให้เริ่มต้นด้วยการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก่อนเลย คือกำหนดสตินี่แหละฮะ อยู่กับคำบริกรรมว่า พุทโธ พุทโธ พุทโธ
บริกรรมไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่ครับ ไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง สบายๆ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องบังคับอะไรมาก จนจิตมันค่อยๆ รวมตัวเข้ามา สงบจากความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ในเอกสารบอกว่าพอจิตเริ่มสงบเนี่ยคำว่าพุทโธมันจะเหมือนผุดขึ้นมาในใจเองเลย โดยที่เราไม่ต้องตั้งใจนึกถึง
ใช่ครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีเลย ว่าจิตเริ่มตั้งมั่นแล้ว คือมันมีกำลังขึ้นมา ทีนี้พอจิตมีกำลังมีความสงบพอสมควรแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปที่หลวงปู่มั่นท่านให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือ การใช้กำลังสมาธินั่นแหละ เป็นฐานแล้วเปลี่ยนมาเป็นการใช้ปัญญาพิจารณากาย หรือที่เรียกว่ากายคตาสติ
อ๋อ พอสงบแล้วก็เปลี่ยนมาพิจารณาร่างกายเรานี่เอง แล้วพิจารณายังไงคะ ดูเหมือนเป็นการแบบว่าเปลี่ยนโหมดครั้งสำคัญเลยนะ
ใช่ครับ เป็นการใช้ปัญญามาสอนใจตัวเอง ให้พิจารณาแยกแยะส่วนต่างๆ ของร่างกายเราเนี่ยออกเป็นส่วนๆไปเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูกอะไรพวกนี้ครับ พิจารณาไปทีละอย่าง ให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของที่ ไม่สวยไม่งาม สกปรก เป็นปฏิกูล
โห
อย่างที่ท่านสอนไว้ชัดๆเลยว่า เห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยของปฏิกูล น่าเกลียด โสโครก น่าเบื่อหน่าย ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตน
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ ว่าทำไมการพิจารณาแบบนี้มันถึงช่วยคลายความยึดมั่นได้ เหมือนเราแบบว่าค่อยๆรื้อ ค่อยๆถอดความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับร่างกายออกไปทีละส่วนเลย
ถูกต้องครับ พอเห็นว่าเป็นแค่ของปฏิกูลไม่น่ายึดถือ ผลที่ตามมาก็คือ มันจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
ยังไงคะ
ก็คือจะเริ่มเห็นว่าร่างกายนี้จริง ๆ แล้วมันก็เป็นแค่การรวมตัวกันของธาตุตามธรรมชาติ 4 อย่าง คือดิน น้ำ ลม ไฟเท่านั้นเอง
ดินคือส่วนที่แข็งๆ น้ำก็ส่วนเหลวๆ ลมคือการเคลื่อนไหว ไฟคือความร้อนแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น พอเห็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะอ๋อ มันไม่มีตัวเราหรือของเราอยู่ในนี้จริง ๆ นี่นา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นว่ามันเป็นแค่ธาตุประกอบกัน มันก็เลยเข้าใจสภาวะอนัตตาหรือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงได้ง่ายขึ้น ชัดขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ และนี่คือหัวใจสำคัญเลย คือการใช้ความสงบจากการบริกรรมพุทโธ ซึ่งเป็นสมาธิแบบที่ยังมีสติรู้ตัวอยู่นะครับ ไม่ได้ลึกจนหลับไปนะ ใช้ตรงนี้แหละเป็นฐานกำลัง แล้วยกจิตขึ้นมาพิจารณากาย ให้เห็นความจริงตามธรรมชาติของมันจริง
ไม่ใช่แค่การกดข่มอารมณ์ไว้เฉยๆ
ๆ ไม่ใช่เลยครับ เป็นการใช้ปัญญาเข้าไปรู้แจ้งเลย
เหมือนที่ในเอกสารเขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะคะว่าสมถะเหมือนการเตรียมดิน รดน้ำพรวนดิน คือสร้างกำลังใจให้พร้อม
ครับ
ส่วนวิปัสสนาคือการที่ต้นไม้คือปัญญามันงอกงามออกดอกออกผลได้เอง หรือที่บอกว่า มีสมถะเกิดมีปัญญาเลย วิปัสสนารู้จริง แสดงว่ามันต้องเกื้อหนุนกันไปด้วยกันขาดกันไม่ได้
ใช่เลยครับ ขาดกันไม่ได้ สมถะเป็นฐานกำลัง วิปัสสนาคือการนำกำลังนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือปัญญา
ค่ะ
และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลย ในแนวทางของหลวงปู่มั่นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสติครับ
สติความระลึกรู้
ใช่ครับ ท่านเน้นย้ำตลอดว่าต้องมีสติกำกับอยู่เสมอ ในทุกอิริยาบถเลยครับ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด คือต้องรู้ตัวตลอด
เหมือนเป็นตัวควบคุมกำกับทุกอย่างเลยนะคะ
ท่านถึงกับกล่าวว่า สติเป็นธรรมรวมไว้ซึ่งศีลสมาธิสัมปชัญญะเลยทีเดียวครับ
โห ครบเลยนะคะ แล้วแนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างลึกซึ้งแบบนี้ มีการถ่ายทอดมาถึงคนยุคปัจจุบันยังไงบ้างคะ เห็นในข้อมูลพูดถึงสถาบันพลังจิตตานุภาพด้วยนิดหน่อย
ครับ สถาบันพลังจิตตานุภาพเนี่ยก่อตั้งโดยหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์องค์สำคัญรูปหนึ่งของหลวงปู่มั่น ท่านได้นำหลักการคำสอนของครูบาอาจารย์มาเรียบเรียง จัดเป็นหลักสูตรขึ้นมา ที่ทำให้คนทั่วไปในยุคปัจจุบันเนี่ยสามารถเข้าถึงและก็เรียนรู้การทำสมาธิแบบนี้ได้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อ เป็นหลักสูตรที่เข้าถึงง่ายขึ้น
ครับ ประมาณนั้นเลย
น่าสนใจมากค่ะ สรุปแล้วก็คือแก่นแท้ของแนวทางหลวงปู่มั่นนี่ คือการใช้ความสงบจากการภาวนาพุทโธเป็นฐาน แล้วก็ต่อยอดด้วยการพิจารณาร่างกายอย่างแยบคาย
ครับ หลวงปู่มั่นท่านเคยสอนไว้นะครับว่าธรรมะจริง ๆ แล้วมันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะ
รอบตัวเรา
ใช่ครับ คือเรารับรู้ธรรมะเนี่ยผ่านตา หู จมูก ลิ้นกายใจของเราอยู่แล้วตลอดเวลา
อืม จริงด้วยสิคะ ถ้าเป็นแบบนั้นการปฏิบัติจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในรูปแบบการนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ก็น่าคิดนะครับ
มันอาจจะหมายถึงการฝึกเห็นสภาวะธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นตอนเรารับรู้สิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า การสังเกตปฏิกิริยาของใจเราเองนี่แหละ ต่อเรื่องราวต่างๆ นี่แหละ ก็น่าจะเป็นหนทางสู่ปัญญาในแบบของเราเองได้เหมือนกัน ก็น่าเก็บไปลองคิด ลองสังเกตกันดูนะคะ